ตะกร้าหวายที่ผลิตจากหวายแท้ผสมกับเส้นหวายเทียม เป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพของกลุ่มวิสาหกิจบ้านโนนสีทอง2หมู่ที่ 7 ตำบลสว่างแดนดิน อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร นางหนูพรสอนเสนาประธานกลุ่มวิสาหกิจแห่งนี้บอกว่า เดิมทางกลุ่มจะนำเฉพาะหวายแท้มาสร้างผลิตภัณฑ์ทำให้มีปัญหาในเรื่องของต้นทุน ซึ่งมีราคาสูง แต่หลังจากบัณฑิตจบใหม่จากโครงการ U2T ได้เข้ามาให้คำแนะนำในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิต และส่งเสริมเรื่องการตลาดทำให้ปัจจุบันทางกลุ่มมีรายได้เพิ่มมากขึ้น
ทีนี้พอตะกร้าหวายเทียมนี่เราสามารถสั่งตามเพจตามอะไรได้ แต่กลุ่มของเราก็ขาดตรงที่ว่าเราไม่มีต้นทุนเลยต้องหาเงินทุนเอง ทีนี้ทางนักศึกษาเขาเข้ามาให้แนวทางให้ความคิดของเรา แล้วก็นำเสนอสินค้าของเรา เราก็เลยอยากได้โอกาสว่าอยากขายของ เพราะว่ามันจะเป็น ช่วยในเสริมรายได้ในครอบครัว เพราะว่าช่วงนี้เราหาเงินยากมากค่ะ
นักศึกษาจากโครงการ U2T จำนวน 12 คนที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ตำบลสว่างแดนดินบอกว่า ดีใจที่ได้นำความรู้ความสามารถมาพัฒนาพื้นที่บ้านเกิดในมิติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพ ความเป็นอยู่ การศึกษา รายได้ และการเข้าถึงบริการภาครัฐ และมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนยกระดับเศรษฐกิจและสังคมของท้องถิ่น
สังคมของตำบลสว่างแดนดินเนี่ยยังเป็นสังคมผู้สูงอายุอยู่ แล้วก็ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยทำการเกษตรค่ะทำไร่ทำนาตามแถวบ้าน ก็คือการจำหน่ายสินค้าหรือว่าการค้าขายเนี่ยมันไม่ค่อยเอื้ออำนวยยิ่งในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ค่ะพวกหนูก็เลยลงพื้นที่เข้าไปอย่างวันนี้ก็ช่วยส่งเสริมในด้านของกลุ่มวิสาหกิจ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ตามหมู่บ้านค่ะ ก็คือ พวกหนูมาลงแล้วก็ช่วยเสนอแล้วก็จัดทางช่องทางการจำหน่ายที่มันครอบคลุมในทางด้านออนไลน์มากขึ้นค่ะ เป็นการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ แล้วก็มีการวางโครงการอื่น ๆ ไว้ด้วยค่ะ
ขณะที่น้องว่านหรือนางสาวศิรดาบุญมาก ผู้ซึ่งเป็นบัณฑิตจบใหม่อีกหนึ่งคน ที่ได้เข้าร่วมโครงการ U2T บอกว่า ต้องขอขอบคุณรัฐบาลที่ได้จัดโครงการดีๆแบบนี้ทำให้พวกตนและบัณฑิตจบใหม่อีกกว่า 60,000 คน ได้มีงานทำในภาวะวิกฤตโควิด -19 โดยโจทย์สำคัญที่ผู้เข้าร่วมโครงการนี้ต้องตอบโจทย์ให้ได้ คือต้องช่วยกันหาวิธีลดรายจ่าย เพิ่มรายได้และแก้ไขปัญหาสังคม
ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็เป็นโครงการที่ดีค่ะ แล้วก็อยากให้มีโครงการแบบนี้ต่อไปค่ะ เพราะว่าโครงการนี้นะคะก็จะเป็นโครงการที่มาช่วย ให้แบบว่าประชาชนบัณฑิตแล้วก็ นักศึกษาจบใหม่อย่างพวกหนูนะคะ มีงานทำในภาวะเศรษฐกิจ ที่ไม่ค่อยดีแล้วก็ในช่วงของภาวะโควิด -19 นี้ค่ะ
ภายในปีนี้กิจกรรมของแต่ละตำบลจะถูกนำมาหาข้อสรุปร่วมกัน ภายใต้กระบวนการ การสร้างความมีส่วนร่วม และจะนำข้อสรุปเผยแพร่เพื่อเป็นแนวคิดในการพัฒนาท้องถิ่น สร้างแรงบันดาลใจในการพัฒนาท้องถิ่นให้กับพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ ทีมข่าว NBT ขอนแก่น รายงาน
วิสาหกิจที่อยู่ เราตั้งนานหรือยัง?